พ่อจ๋าอยู่กอกล้วยนี้หรือเปล่า หนูไปหลบก่อนพ่อจ๋า
ไปเลยไปหลบเลย
อันนี้คิว
1
หลับตาสิพ่อจ๋า
2
เดี๋ยวจูไปหมอบก่อน
3 4
หลับตาด้วย
5 6
กลับบ้านแล้ว
โอ้ย
กลับบ้าน
โอ้ย
นักเรียน ก่อนไปชมความน่ารัก ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้น้องจูเนียร์ด้วยนะคะ นักเรียน เร็วๆ วันพ่อต้องเชื่อฟังพ่อ พ่อจะพาไปโรงเรียน
โอ้ พ่อหักหมีก็ยังนี่ พ่อหักหมี รักลูกให้ถูกรักพ่อให้ถูกรักลูกให้ดี พ่อหักหมีดิ พ่อดีพ่อหักหมีตัว
สวัสดีค่ะ พบกับช่องน้องจูเนียร์Family นะคะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกท่านค่ะ วันนี้เราจะ พาน้องจูมาเล่นเกมนะคะแม่เล่นซ่อนแอบ เรามาเล่นซ่อนแอบกันน้องจูวันนี้ น้องจู พ่อจ๋าเป็นคนหาน้องจูหรือว่าน้องจูเป็นคนหาพ่อจ๋า ฮะ ก่อนจะไปเล่นซ่อนแอบก็ต้องกินก่อนนะคะแม่แม่
กิน กิน
ลำไย
ลำไยกะโหลก
นี่ ชุดวันนี้ก็มาในตรีมแบบ
ที่คอยนวล
สาวไทย อันดับแรกก็ต้องขอบคุณชุดสวยๆ จากห้องเสื้อ ของเรานะคะ แม่หญิง ส่งตรงชุดสวยๆมาให้น้องจูได้สวมใส่นะคะ ขอบคุณชุดสวยๆจากแม่หญิงมากๆค่ะ แล้วก็ขอบคุณแม่นก ผู้ เอามามอบถึงที่บ้านน้องจูเลยขอบคุณแม่นกแม่ทรายด้วยนะคะ โอ้ละขอบคุณมาลูก ขอบคุณค่ะ อ้าวว่าแต่แม่อยู่ไหน ตอนนี้แม่หนูอยู่ไหน
ไม่ต้องสนใจแม่หรอกเอานี่ก่อน
ฮะ
วันนี้วันพ่อต้องสนใจพ่อ มานี่
ป้าเราไปเล่นซ่อนแอบกันแล้วเรามาไหว้พ่อกัน
มา มา
ชุดทำไมมันอุปุอุปุอย่างนี้นี่
มาเร็วมา
ฮะ ป้าพ่อจ๋าไปแล้วพ่อจ๋า
มาดิไปมา
อ้าว พ่อจ๋าไปทางโน้น
มาเร็วมาเร็ว
พ่อจ๋าไปแอบแล้ว
มาเร็ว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 
พ่อจ๋าไปเล่นแอบแล้วนะ ไปแล้ว พ่อจ๋าไปแล้วเด้ออ้าว พ่อจ๋าเรียกเร็ว นับหนึ่งแล้ว1 2 3 4 5 6 7 8 9 10พ่อจ๋าหมอบแล้วยัง จูจะโป้งพ่อจ๋าแล้วนะ พ่อจ๋าอยู่ตรงไหนวะพ่อจ๋าอยู่ตรงไหน อ่ะวิ่งวิ่งเลย จูจะโป้งพ่อจ๋าแล้วนะ ไปหาก่อนไปหาก่อน พ่อจ๋าแอบดีๆนะ จูจะโป้งพ่อจ๋าแล้ว เห็นไหมลูก เดี๋ยวแม่ช่วยหา เดี๋ยวแม่ช่วยหา พ่อจ๋าอยู่ไหนนะเรียกหน่อยเร็ว จูจะโป้งพ่อจ๋าแล้วนะ โอ้ เอ๊ะอยู่ตรงไหนนะอยู่ตรงนี้หรือเปล่า อย่าเพิ่งออกมานะ เดี๋ยวจูจะโป้งพ่อจ๋าก่อน อยู่ไหนนะพ่อจ๋าอยู่กอกล้วยนี้หรือเปล่า เอ๊ะ จูหน่อยเร็ว อยู่กอนี้หรือเปล่านะ
โอ้ยไม่เออ
พ่อจ๋าอยู่กอนี้หรือเปล่านะเห็นไหมลูก ตรงนี้หรือเปล่า
โอ้ยโอ้ยตุ๊กเพื่อน ตุ๊กเพื่อน ตุ๊กเพื่อนโอ
โอ้ย
้ย
โอ้ยโอ้ย
ไปพ่อเร็วไปพ่อเร็ว
เอาปีนก่อน โป้งพ่อจ๋าก่อน
พ่อเร็ว
โป้งพ่อจ๋าละ ติดพุงพ่อจ๋าขึ้นไม่ได้
โอ้ติดพุงเลย
ติดพุง
บอกเลยจะกินหลาย โอ้ย
โอ้ยจู
เกิดมันหลุดปีนะ นี่
เกิดเจียงกระรอบตัว เอา ติดพุง
เออ
รอบนี้ จูจะหมอบบ้างนะพ่อจ๋าเอาเชือกหลุดแล้วพ่อจ๋า มัด ลูดเสือกให้หนูหน่อย ลูดเสือกให้หนูหน่อย พ่อจ๋าต้องเสียปีโป้ให้หนูแล้วนะหนูโป้งพ่อจ๋าแล้วนะ
โอเคครับ โอ้ยลาหาเพาะบอกจริงๆลาพอเห็นนะเพาะเอิ้นแล้วดิ
โอ้ยเดี๋ยวรอบนี้น้องจูแอบบ้าง
โอ้ย น้องจูไปแอบเดี๋ยวพ่อหาโอเคนะ โอเคไหม ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนรู้ไหม จำทางกลับบ้านได้ไหม จำได้ไหม
ตอนนี้คือไม่สนใจแม่ธันวาเลย ออกมาเล่นข้างนอกนี่
ห่างมาเท่าไหร่
ว่าแต่หนูโป้งพ่อจ๋าแล้วนะ เมื่อกี้หนูโป้งพ่อจ๋าแล้วนะ เดี๋ยวรอบนี้พ่อจ๋าหาจูบ้างอ่ะน้องจูหลบตรงไหนดีลูก
น้องจูไปหลบอ่ะ
พ่อจ๋านับหนึ่งเร็ว
หนึ่ง
พ่อจ๋าหลับตาด้วย
สอง สาม
จะได้หาพ่อจ๋าง่ายไหมนี่รอกินขนมกับพ่อจ๋าอีกแล้วขนมพี่บ๊อบนั่นน่ะ ขนมพี่บ๊อบนั่นน่ะเดี๋ยวหนูไปหลบก่อนพ่อจ๋า
ไปเลยไปหลบเลย
อันนี้คิ้ว
หนึ่ง
หลับตาสิพ่อจ๋า
สอง
เดี๋ยวจูไปหมอบก่อน
สาม สี
หลับ่ตาด้วย
ห้า หก โอ้โห มาจะมา
ไปหมอบมา ให้ไปหมอบ
พ่อ ยังไม่หลับตามานี่เราลงมานี่
ไปหมอบก่อน
เดี๋ยว
ไม่รู้จะหมอบตรงไหนดี
ไม่รู้จะหมอบตรงไหนตัวใหญ่แล้วหมอบไม่ได้แล้วมาเนี่ย
หล่าก็ไปหมอบสิลูก
มานี่เร็ว
อ่ะลงก่อน หาที่หมอบไม่ได้เลย กลับบ้านแล้ว
โอ้ย
กลับบ้าน
โอ้ย
นักเรียน
นี่แล้วกลับมา
โอ้ยยังเล่นไม่เสร็จเลยเนี่ยกลับบ้านแล้วกลับบ้าน
คุณเฮีย
แม่วาเรียกแม่วาเรียก
โอ้ย
แม่วาเรียก
เรียกทำไม โอ้
ไปแล้ว
ติดรถ ติดรถ
แม่วา
ติดรถติดรถ
สินเฮียแล้ว
เนี่ยสิเนี่ย สองสาม
แม่วาเรียก
โอ้ย โอ้ยโอ้ย ติดรถ มาเอา
กระโปรงหลุดแล้ว
มาเลย
ไปละ
เอา
โอ้ย
เอา
พอแล้ว โจ
เอาจะพอลงไหม
โจ กระโปรงหลุดเนี่ย
พอ
โอ้ย นักเรียนนี่ยังไงนี่ ฮะ วิ่งกระโปรงหลุดลุ่ยเลยกับนักเรียนนี่ เดี๋ยว เดี๋ยวกระโปรงออกก่อนลูก
ยังไม่เห็นแลนจนถึงเลย
เดี๋ยว น้องจูเนี่ย
แกรอหรอ